เฮ้ย นี่มันเฮียติดเกมนี่หว่าไฮ
Hello.
สวัสดีค่ะเฮีย
Hi.
เอ้าสวัสดีป้าแดงเป็นไงบ้างเนี่ย
ช่วงนี้อยากเห็นติดแมพปลูกผักฉ่ำเลยนะ ติดไม่ติดแค่ไหนก็ดูสิสร้าง obby เป็นเรื่องเป็นราวเลยอะเฮีย
เอางี้เอางี้ถ้าแดงโดด obby เฮียผ่านอ่ะเฮียให้เลย100บูด
แหมแหมแหม เฮียมาท้าผิดคนซะแล้วนะคะ ได้ถ้าเฮียท้ามาขนาดนี้เนี่ย จับตาดูดีๆนะคะ เดี๋ยวป้าแดงจะกระโดดให้ผ่านให้ดู ไม่รู้ซะแล้วว่าเราเนี่ยเซียน obby โนหนึ่งไทยแลนด์นะไปละมาเลยค่ะ อุ๊ยร่วงเฉยขออีกรอบนึงมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวอ่ะ พี่ให้หมดอะพี่ให้หมด
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อุ้ยแดงตั้งใจหน่อยแดงตั้งใจหน่อย
A few moments later.
นี่ ในที่สุดเราก็กระโดดถึงเส้นชัยแล้วค่ะ มาเฮียรางวัลของหนูล่ะ
แดงเฮียไปตัดผมก่อน
เอาเฮีย เอา อันถ้าไผ่ใครได้คิซึเนะตึงๆ เทเทโหดโหดไปนี่เนอดีดีซอฟเนอ